สวัสดีค่ะทุกคนก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ
วันนี้
ที่จะพามาชมอีกหนึ่งที่ของความสวยงามที่ไม่ไกลจากคึกคักนะคะ นั่นก็คือ จุดชมวิวควนบายใจ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเส้นที่สวยที่สุดของตะกั่วป่านะคะ ก็อยู่ที่ จุดชมวิวนะคะ ควนปักนะคะ ซึ่งก็มี ร้านมาเปิดใหม่นะคะ เป็นร้านจุดชมวิวควนบายใจนะคะ นับว่าเป็นจุดหนึ่งนะคะที่สามารถมาตอนเช้าเนี่ยจะเห็นทะเลหมอกได้เลยนะคะ ซึ่งสวยปังมากๆ ซึ่งทะเลหมอกที่นี่นะคะ ไม่ต้องขึ้นเขาไปไกลนะคะ แค่ขับรถจากตัวเมืองตะกั่วป่าขึ้นเขามานิดนึงก็ถึงจุดชมวิวควนปักแล้วค่ะ ซึ่งรับรองว่าเป็นจุดที่อันซีนสุดๆจริงๆค่ะ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะ ในช่วงที่หน้าฝนแบบนี้ชุ่มชื่นหัวใจยิ่งนัก เพราะสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยความเขียวขจีนะคะ อย่าลืมผ่านมาแล้วก็แวะชมนะคะ เข้ามาถ่ายรูปซื้อของกินอร่อยๆกันได้นะคะ พิกัดที่จุดชมวิวควนบายใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่องเที่ยวสุขใจต้องไปคึกคักต้องขอบคุณค่ะ